สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้งพัดลมระบายอากาศกันครับ ข้อสำคัญที่ควรระมัดระวังก็คือ เมื่อติดตั้งไปแล้วบานเกล็ดจะต้องเปิดปิดได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้เราเช็คดูว่าเราติดตั้งได้องศาของจุด mark ตัวพัดลมหรือไม่ พัดลมนี่ถ้าติดตั้งไม่ดีนี่บานเกล็ดจะค้างครับ ปิดไม่สนิทครับ เวลาเราเลิกใช้งานปิดพัดลมแล้วบานเกล็ดก็จะค้างนะครับ เพราะนั้น ช่างควรจะตรวจสอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าติดตั้งให้มันตรงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเทสการใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูเวลาปิดครับว่ามันปิดสนิทหรือไม่ บางทีโรงเรือนของเราเนี่ยมีลักษณะไม่ได้ centering นะครับ คือไม่ได้ตรงซะทีเดียว การที่เราเอาพัดลมเข้าไปติดตรงกับโรงเรือน แต่บานเกล็ดอาจจะไม่ได้อยู่ในจุด mark ที่ทิ้งดิ่งหรืออยู่ในแนวที่ปิด ได้สะดวกเราก็ต้องมาปรับจูนตัวนี้ให้มันบานเกล็ดมันสามารถปิดสนิท เวลาใช้งานด้วยนะครับ เนี่ยเวลาเราปิดแล้วสังเกตบานเกล็ดดูว่าเขาปิดสนิทไหม แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์แล้วมีคำถามก็สามารถ คอมเมนต์หรือตั้งคำถามที่ใต้คลิปไว้ได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ขอบคุณนะครับ
Yeah, my checkered past keeps calling and rearing its ugly head, staring me down, trying to pick itself a fight. So we're dancing once again, 'cause he's my only friend. And man, how I've missed him, 'cause he's been a good friend in my life.